สวัสดีครับ มีคอมเมนต์ต่างๆมากมายสำหรับคนชอบทานอาหารญี่ปุ่น ผ่าน YouTube ของเชฟซาโจ้พันล้าน ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยากจะฝากว่าทุกคอมเมนต์ที่ติชมนะครับ อันนี้อยู่ที่ไฮโซซูชินะครับ ทุกคอมเมนต์ที่ติชม ทุกคอมเมนต์ที่มีเข้ามาสำหรับซาโจ้ยินดีรับฟังนะครับ หลากหลายที่ทำแล้วไม่ถูกใจ หลากหลายที่ทำแล้วถูกใจนะครับ ต้องขอบคุณมากๆนะครับ ทุกคลิปทุกตอน เยอะมากน้อยแล้วแต่ถือว่าเป็นการบันเทิง ซูชิให้ความรู้ให้เก็บความรู้ ดูให้เป็นความรู้ดูให้สนุกสนาน อย่าเครียดนะครับ มีบางอย่างอาจจะถูกใจมั่งไม่ถูกใจมั่ง ให้คิดว่าเป็นเรื่องสนุกสนานสำหรับผมทำคลิป YouTube คนรักซูชิซาซิมิ อยากให้ทุกคนสบายใจสำหรับที่มาทานอาหารนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ